ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มีใครเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เข้าห้องพระเสร็จแล้วเมื่อกี้อาจารย์ไปไหว้เอ่อไปกับเอ่อพระบรมสารีริกธาตุในห้องพระมานะคะ แล้วก็ไหว้ เอ่อพระเสาร์วันเกิดนะคะ ที่ที่หน้าบริษัทของอาจารย์นะคะ ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไหว้กลางคืนแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนธูปหอมไหว้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะมาใครเข้ามาก็จะประกาศผลนะคะสำหรับเออรางวัล ผู้โชคดีนะคะ ผู้โชคดีในการเอ่อตอบคำถามนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะก็เข้าเชิญนะคะจะ เออประกาศนะคะ รางวัลผู้โชคดีในการตอบคำถามนะคะ ที่อาจารย์ถามว่าเออวันที่ตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คือคือวันที่เท่าไหร่นะคะ ใครจะมาฟังผลประกาศอาจารย์จะจับรางวัลนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่ตอบถูกนะคะอ่าสามท่านนะคะ แต่อาจารย์จะจับนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้รับรางวัลแล้วก็รายงานตัวเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ส่งเป็นเอ่อชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่ของท่าน แล้วก็เบอร์โทรในการจัดส่งนะคะ องค์พญานาคราชไปให้ท่านบูชากันด้วยนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วก็เชิญนะ นะคะ ก็ขอเชิญนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอเชิญกันนะคะ มีใครเข้ามานะคะ น้องพัทรวดีนะคะ เข้ามานะคะ คนแรก เดี๋ยวอาจารย์จะจับรางวัลนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ ที่เออร่วมกิจกรรมไปสักครู่นี้นะคะ เพราะอาจารย์ก็เพิ่งจะสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะคะ อ่า ทีนี้อาจารย์จะมาเฉลยนะคะ ตอนนี้ของฝันนะคะ รางวัลก็อยู่ในนี้แล้วนะคะ คือเมื่อกี้มีผู้ที่ตอบคำถามถูกเป็นสามท่านนะคะ ที่ Facebook Live นะ สอนสามท่านเนี่ยจะได้รางวัลนะ เดี๋ยวอาจารย์จะจับฉลากนะคะ ในแก้วนี้นะคะ แต่เรามาตอบคำถามผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็จะได้องค์เออพญานาคราชนะคะ องค์นี้นะคะ ไปบูชาเพราะวันนี้เป็นวันพระนะคะ มันเป็นวันพระใหญ่ นะคะ เดี๋ยวใครจะรอลุ้นนะคะ ผู้โชคดีนะ ก็เนี่ยนะคะ อันนี้ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ทางภาคอีสานนะคะ จะปลุกเสก แต่นี้อาจารย์ให้ฟรีเป็นของขวัญสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันนะคะอ่าสำหรับคำตอบนะคะ วันที่ประสูติตรัสรู้นะคะ แล้วก็วันที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็มีผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดสามท่านนะคะ ในกิจกรรมไลฟ์สดนะคะ ถ้าใครได้ชมอยู่เออหน้า YouTube นะคะ ใครที่รับชมอยู่หน้า YouTube นะคะนีน่าพลังจิตเปเวอร์นะคะ สามารถร่วมเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมในการเอ่อไลฟ์สดแพร่ภาพสดผ่าน Facebook Live นะคะ ถ้าใครได้รับชมอยู่ YouTube นะคะ ก็เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ทุกวันศุกร์วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนัดเวลา ก็เข้ามาเป็นเพื่อนอาจารย์นะคะ ท่านที่รับชมอยู่หน้า YouTube นะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนอาจารย์นะคะ ในเอ่อ Facebook Live สดนะคะเอ่ออาจารย์นีน่าหรือว่าเอ่อหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ทีนี้วันนี้อาจารย์จะประกาศผลนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้องค์พญานาคราชนะคะคาบมณีแก้วนะคะ ไปบูชานะคะ อันนี้อาจารย์แจกฟรีนะคะ เป็นหนึ่งท่านที่ได้นะ เดี๋ยวจะจับรางวัลกันเลย ใครที่ได้รางวัลแล้วก็รายงานตัวด้วยนะคะ ก็จะเฉลยนะคะ จะเฉลยเนี่ยเนี่ยผู้ที่ได้รางวัลเนี่ยจะได้องค์นี้ไปบูชานะ องค์นี้ปลุกเสกแล้วนะคะเอ่อโดยพระเกจิอาจารย์นะคะ ทางภาคอีสานนะคะ ก็จะให้โชคให้ทรัพย์นะคะ อาจารย์แจกแค่องค์เดียวนะคะ ตอนที่อาจารย์ถามคำถามแล้วมีมีผู้ร่วมสนุกกิจการกิจกรรมมาที่สักพักที่ว่า Facebook Live สด ไปเปิดดวงคนเกิดเจ็ดวันนะคะ มีท่านที่ตอบคำถามถูกมาสามท่าน แต่ตอนนี้อาจารย์จะจับฉลากแล้วนะคะ แล้วก็จะเฉลยด้วยนะคะอ่า เฉลยนะคะ วันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ ตรงกับวันวิสาขบูชานะคะ วันเพ็ญนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ เป็นวันประสูติและก็ นะคะ วันตรัสรู้นะคะ ตรงกับวันพุธเอ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเช่นเดียวกันนะคะ วันเดียวกัน ปรินิพพานตรงกับวันอังคารนะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับท่านที่เอ่อได้รับนะคะ ไปบูชาก็ขอให้สักการะด้วยเอ่อดอกมะลิหอมนะคะ เพราะพญานาคราชท่านจะนะคะ ให้จะไปอยู่กับคนที่มีบุญมีศีลมีธรรมนะคะ ท่านจะไปอยู่คุ้มครองนะคะ แล้วก็ท่านจะให้โชคให้ให้ลาภให้ทรัพย์ พญานาคนี่ก็นะคะ ตามตำนานประวัตินะคะ ก็มาแผ่พังพานให้กับพระพุทธเจ้าตอนที่ ฝนตกหนักนะคะ ก็มาที่มาทำหน้าที่เนี่ยก็มาช่วยทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ห้าพัน ปี อันนี้คือหน้าที่ของพญานาคราชนะคะ ตอนที่พระองค์มาขอบวชกับพระพุทธเจ้านะคะ มีตำนานว่ามาขอบวชกับองค์พระพุทธเจ้า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์นะคะ จะแปลงกายมาเนี่ยมาขอบวชในโบสถ์ ทีนี้ นะคะก็ตอนที่พญานาคหลับไปนะคะร่างก็กลายเป็นพญานาคนะคะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าไม่ใช่มนุษย์นะคะจะไม่ให้บวชครองผ้าเหลืองนะคะแล้วก็จนพญานาคราชนี่ก็เสียอกเสียใจนะคะที่ว่าไม่ได้บวชก็เลยกล่าวกับพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าถ้าเกิดว่าพญานาคราชไม่ได้บวชก็ขอให้กับผู้ที่ครองผ้าเหลืองหรือว่าผู้ที่มาออกบวชนะคะให้ให้ชื่อว่าเป็นนาคนะคะให้ชื่อว่าเป็นนาคนะคะก็คือคำขอบวชนะคะใครก็ตามที่มาบวชในภิกษุสงฆ์ขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้ เป็นตั้งชื่อว่านาคนะคะเพื่อจะมาขอบวชในการเข้าบวชทางศาสนาพุทธของเรานะคะเอาละเดี๋ยวเราจะผู้โชคดีกันเลยนะคะมีสามท่านนะคะผู้ที่โชคดีจะได้ของมงคลไปบูชากันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ฟรีนะคะ อ่ามาแล้วนะคะรางวัลสำหรับผู้โชคดีวันนี้ นะคะที่ร่วมกิจกรรมไลฟ์สดใครที่ดูอยู่หน้า YouTube นะคะ Facebook Live นะคะก็ YouTube ก็เข้ามาเป็นเพื่อนอาจารย์นะคะในเอ่อ Facebook นะคะหมอนีน่าแม่นๆหรืออาจารย์นีน่ามาไลฟ์สดผู้โชคดีนะคะ เอ่อคุณแม่อุ่นเรือนนะคะคุณแม่อุ่นเรือนคือผู้โชคดีที่ได้รับเออองค์พญานาคราชไปบูชานะคะขอให้คุณแม่อุ่นเรือนนะคะติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่นะคะ ทาง Facebook อาจารย์นีน่าได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อทาง Messenger นะคะอาจารย์จะขอเป็นที่อยู่ในการจัดส่งนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกรายการนะคะก็มาร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะอาจารย์จะมีกิจกรรมแจกนะคะทุกทุกอ่าทุกเดือนนะคะก็แล้วแต่นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะจะแจกของมงคลนะคะก็ขอบคุณนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป YouTube ย้อนหลังนะคะเข้าไปดูได้ใน YouTube นะคะเข้า Google นะคะพิมพ์ว่า เออหมอนีน่าแม่นๆนะคะคำค้นหา Google นะคะคือคือ เอฟ ซี สามารถดูได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะรันไว้แล้วนะคะเออเปิดดวงรายเดือนรายปีนะคะก็มีรันไว้เต็ม speed เลยนะคะหรือว่า เอฟ ซี ที่รับชมจาก YouTube จะมาดูไลฟ์สดนะคะก็เข้ามาที่ Facebook อาจารย์นีน่าหรือหมอนีน่าแม่นๆเราจะไลฟ์สดไลฟ์สดทุกคืนวันศุกร์วันเสาร์กันนะคะของต้นเดือนนะคะของต้นเดือนต้องต้องย้ำของต้นเดือนด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะอาจารย์ก็เพิ่งจะนั่งสมาธิแล้วก็ไหว้พระเสร็จด้วยนะคะก็มาประกาศผลผู้โชคดีกันเลยนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะเดือนหน้านะคะมาพบกันใหม่เดือนหน้านะคะดวงคนเกิดเจ็ดวันนะคะประจำเดือนอาถัดไปนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะอันนี้อาจารย์ลงล่วงหน้านะคะใครที่ไม่ได้ดูคลิปการทำนายตรงนี้ย้อนหลังนะคะเข้าสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube หมอนีน่าแม่นๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ